สโลทิ้งไว้ดอกข้างหน้าค้ำหมดทุกอย่างสำหรับ ซี จีจีปีเตอร์ขอวัดตัวตัวหนึ่งหนึ่ง
เอามาลิลา
อ้าว
แล้วเก็บตัวของมาริลามาได้แล้วบุรีรัมย์เอ็กอีโวจบที่สามไป
เราดีว่า เฮ้ยเราดีว่าบ้ามันใจว่ะน้องโอ้โห
แล้วเป็นซีจีที่เปิดบุรีรัมย์มาตรงนี้แล้วโบได้หมดได้ไหลมาแล้วพวกเขาคือบูย่าในเกมแรก
อยากสอนเปียม
ซี จี จี อ่ะ
อยากสอนวันนั้นเลย
ไม่ผิดพลาดครับรูปแบบการเล่นที่ได้เปรียบค่อนข้างเยอะครับ
โอ้ น้องผมเองไอเตอร์เนี่ย
ว่าเขาอยู่ในบ้านหลังตรงข้ามที่มันไม่มีใคร
น้องรักผมเลย
ไปในได้บ้านของเทพ
ผมเนี่ยดึงมาเนี่ยตาผมเนี่ยแหลมคมจัดผมพูดเนี่ยนั่นแหละ
บุรีรัมย์เนี่ยโดนชาร์จไล่ออกมาจากตัวบุรีรัมย์แล้วก็วงที่บีบเนี่ยตัวเองอ่ะครับทางด้านตัว
ไอ้โจดาวเยี่ยม
โจตรงนี้ฝืนไม่ต้องทางด้านหลังตัวเองแล้วที่กำบังแล้วครับมีแค่ไอวอลที่พอจะกำบังให้ตัวเองได้เท่านั้นแล้วตีตรงนี้เสร็จแล้วปีเตอร์บอกเช็ค
เยี่ยมไอ้ จะเออทำไอ้โจ ทำไอ้โจ ปากไอ้ปั๊บโอ้โหเยี่ยมมอเต็มหัวไอ้เกตตาหลุดไอ้เกตตาหลุดเลยเมื่อกี้นี้เฮ้ยแชมป์ดีว่าไอ้เหี้ยเกมแรกมาดีอีกแล้วอ้าวหือสวย
น็อกก้อนหมดเลยแล้วทางด้านตัววันมอลแล้วตัวเกตไฮเปิดเข้ามาสามคนเดียวทางด้านปีเตอร์น็อกเข้าไปทางซ้ายแล้วบอลอย่าแล้วตอนนี้บุรีรัมย์อีโวหายไปหนึ่งที่เหลือแค่สองตีเท่านั้นครับ
สองคิวอย่าให้ตายวงน้องอย่าให้ตายวงเอาอย่างที่สอนเลย
เอาแล้วครับผมและดูโต๊ะเลยครับสำหรับ
เอาแบบที่สอนวันนั้นอะ เอาแบบที่สอนวันนั้นเลยเล่นเดินเกมเดินอะไรอย่างที่สอนเปียบ
ดูสองคนอย่างนี้ครับ ที่แล้วด้วยครับบีบครับ
ล้อมเลย
ใจเย็นโบส
ล้อมเลยสั่งบะหมี่หน่อยขอบะหมี่หนึ่งจานครับตรงนี้ทางด้านตัวซีจีจีอ้อมลงมาแล้วรอเก็บคิวแต่ว่าตัวรอรับแต่ว่ามันไม่พอจริงๆพื้นที่มันน้อยกว่าคนมันน้อยกว่ายกปูย่าให้กับ
ใจเย็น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  เฮ้ยให้ตายวงนะให้ตายวงนะเออสวยสิบหกคิวเฮ้ยเยี่ยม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 
ซี จีจีไปในโจทย์แรกครับ
เยี่ยมเยี่ยม
แล้วจบด้วย
เฮ้ยมาแล้วว่ะเกมแรกเกมแรกวันนั้นก็แบบนี้เลยสัตว์แล้วก็งอมมึงจำได้ไหมไอ้เหี้ย
วี เฉลี่ย ทีมที่คว้า Booyah ได้เฉลี่ยแล้วต่อเกมจะไม่ต่ำกว่า
แบบนี้เลยวันนั้นก็แบบนี้แหละ น้องผมเลยโบนเนี่ยน้องรักแค่นั้นอะ
เสียดายมากที่สีสัน
รักที่สุดไอ้สามคนเนี่ยไอ้มอไอ้ลุกไอ้เตอร์เนี่ยเอามาประดับทีมเฉยๆให้มันเต็มแต่ไอ้โบนเนี่ยน้องรักคุย
ไม่ได้มีเล่นไทย ถ้ามีเล่นไทยเป็นแบบแบบแรกของไทยซี จี จี แน่นอน
ใคร
กันทุกวัน feel แฟน
ได้
ไม่หมายถึงเขาเก่งนะวันแรก
คุยไอ้โบนวันละสามชั่วโมงอย่างต่ำ
เท่านั้นทีมครับนั่นคือทางด้าน อี เอ บุรีรัมย์ อีวแล้วก็อีกหนึ่งทีมที่ไม่ปรากฏในแผนที่นั่นคือ ซี จี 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 ครับ
แล้วคุณดูจังหวะ timing ในการกระโดดเข้ามาของปราสาทสายฟ้าดีครับ
อืม
บี อาร์ ยูเข้ามาใน
โอ้โห
timing ที่ดีมากเลยครับ
แล้วถ้าปิดทางด้าน อีเอ
เอางี้ดีกว่ายารีน่ากับบุรีรัมย์น่ะใครชนะก็ได้แต่คนชนะเหลือคนเดียวได้ไหมล่ะ
ตรงนี้ได้เนี่ย แล้วถ้าปิดได้เร็วพอนะ จะมีเวลามากพอที่จะไปเล่นกับ ซีจีจีจีแล้วในเรื่องของที่กำบังเนี่ย
ขอกันตรงๆเนี่ยแหละอะขอแชมป์แล้วกัน
น่าจะได้เปรียบกว่าอยู่ช่วงระยะเวลาด้วยครับ
คือใครชนะก็ได้นะแต่คนชนะเนี่ยขอให้เหลือตัวเดียวอะ
อยู่กับคนไม่คงแล้วคุณไบ
แต่ประเด็นคือต้องเคลียร์ตรงนี้ให้ได้ยารีน่า
เออ
ระเบิด option ยัดเข้าไปเรื่อยๆก่อน
อ้าวบวกช้าก็
ละลายตัวไอวอลไปก่อนนะครับเราค่อยขึ้นชั้นสองไปเคลียร์ทีเดียวไหมฮะทางด้านเอรีน่า
บวกช้าบวกบวกช้าพังหมดแน่ เฮ้ยแชมป์โอ้ยเฮียเราต้องแชมป์แล้วปะวะน้องไอ้สัตว์
โอ้ตรงนี้ซี จี ยิ้มหวานแล้ว
น้องอายเขาไอ้เฮียแชมป์นะวง
คุณไบ
ว่าปล่อยให้สองทีมนี้เนี่ยเผาผลาญทรัพยากรตัวเองไปให้หมดก่อนเลยครับ
เนี้ย อายเขาน้องพี่ต้องเอาปี๊บคุมหัว stream เลยนะน้อง
แล้วเจ้าตัวค่อยรอเล่นในช่วงวงที่หกยังได้เลย
โอ้ลิมิตร่วงครับ
บุรีรัมย์รู้ว่าต้องรีบเล่นไอ้เหี้ย
ตัวเกนไฮเก็บทางด้านลิมิตได้แล้วทางด้านตัวออกัสไปน็อกทางด้านเกนไฮขึ้นมาเหมือนกันเกนไฮลงมาเล่นทางด้านล่างวาสนาตามไปอีกคนหนึ่งครับใครที่ลงมาทางด้านล่างนี่ตัวเอรีนาดักเก็บทุกลายแต่จำนวนคนขาดนะครับแบบนี้เอรีนาโอ้ยังดีที่เทรดไปแค่คนเดียวครับรอรับศึกต่อไปในการเจอกับ
รีบซัดเลย ซ้ำเลยซ้ำเลย เฮ้ย โอ้โหเฮียเคลียร์เร็วด้วยสัตว์
ซี จี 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 ครับ
เอาครับรู้ของกันไปก่อนครับแต่ว่า timing ตรงนี้
เก้า อีลิมเหมือนกันนะ
ไม่รอแล้วครับ ที จี บอกไม่รอแล้วครับได้ข่าวว่าเสียงปืนมันเพิ่งจะเบาบางลงไปเมื่อสักครู่ผมพร้อมที่จะเสียบแล้วครับผมตรงนี้ใบแดงก็เอาแล้วครับ
เฮ้ยยิงเลยดิเขาวิ่งให้ยิงเลยอ่ะ
ขอเข้า
โอ้คำหน้าเน็ต
ซี จี
วงก่อนแล้วสไลด์เปิดหลุมไปก่อนเลยทางด้าน
คำหน้าเน็ตคำหน้าเน็ต
ซี จี จี จี
แชมป์น้องแชมป์อายเขาน้องอายเขา
ปาระเบิดเช็คตรงนี้ไปเรื่อยๆครับแต่ถ้าโดนน็อกก่อนหนึ่งคนสถานการณ์เปลี่ยนเหมือนกันนะฮะทิ้งทางด้านวันมอไว้ support ทางด้านหลังครับ
โปเตเต้โปเตเต้กระโดดเหรอเฮ้ย
วิ่งต้องโดด
ดีดออกซ้ายเข้าวงก่อนแล้วให้ทางด้านของออกัสกับตัวภูนะค้ำไว้ครับ
โอ้เจ็บมากวง
ออกัสตรงนี้โดนระเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไปปะทะกับออนไฟ ลุกแล้วก็ปีเตอร์ตรงนั้นให้ภูนะอ้อมมาจากทางซ้ายแล้วยังตัวรอดได้อยู่ครับยังไม่ตายด้วยครับตรงนี้ไอวอลสองชั้นที่กลางไว้คือกลางไว้กันนะตัววันมอแล้วชกกันอยู่ทางด้านตัวออกัสเทกับทางด้านปีเตอร์แต่ว่าเทไม่ได้ออไฟกำลังจะร่วงภูนะยังเทออไฟได้อยู่ครับแล้วเจอกับทางด้านปีเตอร์ตรงนี้ภูนะไม่รอดจริงๆแล้วมีโอกาสจะชุบเพื่อนกลับมาได้ด้วยกับ
สวย
ซี จี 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 ยังกลับมาครบสี่คนเหมือนเดิมครับ
เฮ้ย
โอ้แล้วสุดท้ายเตเต้เขารู้ตำแหน่งอยู่แล้วมับเขา
แชมป์ว่ะเฮีย เอ้ยเต้
โอ้ย
ให้
อืมเต้ไม่ต้องดิ้นเต้เต้อย่าดิ้นเต้
มากกลางไอวอลทันแต่ว่าวันมอสับสโคปตรงนี้แล้ว double shot ครับ
เต้ไม่ต้องดิ้นยิ่งดิ้นมันยิ่งเจ็บ
เก็บไป
ซี จี ถือว่าตัดสินใจดีมากครับ
โอ้โหวันมอเล่นเล่นฉลาดฮะตรงนี้วันมอเล่นฉลาดมากครับ อ่ามาดูครับโอ้โหโดนใบสองครับสำหรับ
เอาครับ
บี อาร์ ยู ครับออกมาค้ำก่อนครับไม่ให้ไม่ยอมให้ ซี จี ล้อมบ้านครับ ข้างในยังไงโจ้นะน็อกดาวน์ไปแล้วครับโดนออนไฟยิงล่วงไปแล้วตรงนี้แล้วออเรดี้โดนยิงน็อกดาวน์ไปอีกหนึ่งครั้งครับ ซี จี จะแก้ตัวได้หรือเปล่าปีเตอร์ครับก็เหมือนจะไปโดนวัสนายิงล่วงไปโมชิโดนชาร์จครับจังหวะนี้ เอาละครับ ซี จี เหมือนจะดาวสองเหมือนกันครับแล้วเหมือนจะเหลือกันสองสองครับ ซี จี กับตัวหน้าของ บี อาร์ ยู โอ้โหบี
สถานการณ์
อาร์ ยู ครับ คุ้นๆสถานการณ์มันภาพเดิมๆหรือเปล่าวาสนามาประชิดวันมอสเปย์ damage ค่อนข้างดีครับยิงกดดันรัวๆครับฝั่งนี้โมชีน็อกดาวน์ไปครับเหมือนจะโดนคอสคิวยิงล่วงไปแล้วเหลือ สองหนึ่งครับตรงนี้วาสนาจะคัดกลับมาได้หรือเปล่าครับ
สแปมครับ
ปั๊บ
ยิง ปับโอ้โห
ยิงฟรีครับโดนไปครึ่งหลอดครับครึ่งหลอดกดดันยังต่อเนื่องยังไงคอสคิวเลือดเต็มๆกระโดดปิดงานไปได้ครับอือหือ
โอ้โห อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ให้เขาจับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ผู้ชายคนนี้ทำได้หมดครับคอสคิว
ใช่ครับ โอ้โห
นี่ไงเอา เอ็มวีพี
ต้อง
ไปเลย
คอสคิวต้องยก ห้ามเล่น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อีกต่อ
ใช่
ตลอดชีวิต
นะ
วี จี ครับ ดี บีครับแล้วก็
ดี บี ครับ
ซี จี จี
โอ้อย่างนี้สบายแล้วครับปะทะกันอย่างนี้ด้วยแล้วเลือกที่จะไปบีบแล้วครับไม่ให้เข้าวงด้วยนะ
โอ้โห
เนี่ยคือวิ่งเข้ามาอย่างนี้ก็โดนเสิร์ฟแน่นอนแล้วครับผม
เอาครับ กดดันนะ
โอ้ได้ช็อตคล้ายๆกับเกมเมื่อสักครู่ครับสำหรับทาง ซี จี ครับ
ครับ
มาแล้วแล้วประชิดตัวเข้ามาอย่างนี้เลือกที่จะเคาะเข้ามาก่อนหนึ่งทีด้วยแล้ววันมอยิงหัวเข้ามาได้ยูตะมาก่อนด้วยปีเตอร์ได้มาอีกหนึ่งเหมือนกันแล้วเขาสวนเข้ามาตัวของออนไฟล่วงไปครับแล้ววันมอซ้ำไปก่อนหนึ่งปีเตอร์ได้ตัวของอาร์มน้ำมาอีกหนึ่งครับเหมือนจะเหลืออยู่แค่คนเดียวเท่านั้นครับดูไบยังคงสู้ชีวิตอยู่ได้ตัวของวันมอเข้ามาอยู่ครับวิ่งเข้ามาจะชาร์จแล้วหรือเปล่าคนสุดท้ายประจำทีมแล้วสุดท้ายโดนเก็บงานไปสิบอีริมเฮ้ยแล้วยังอยู่ยังอยู่เฉยเลยมันเข้ามายังไงวะหน้าฮันเตอร์เอาแล้วสองต่อหนึ่งจะมีคลัชกลับมาให้เห็นหรือเปล่าครับเลือดเต็มด้วยของมีเหมือนกันและมาแล้วปาชิดอยู่หนึ่ง
โอ้โหโดนสวนล่วงฮะ อ้าว พลาดเหมือนกันนะตรงนี้ อุ้ยแล้ว วีจียังอยู่ อุ้ย อุ้ย
สองต่อหนึ่ง ซี จี เล่นยังไง สองหนึ่ง ทำยังไงทำอย่างนี้เลยครับผมแล้วคว้าบูย่ามาได้ต่อเนื่องจากซี
โอ้โหเรียบร้อยอะ โอ้โห
จี จีครับ
สองแชมป์ครับแล้วคอสคิวครับสอง เอ็ม วี พี